สวัสดีจ้า สวัสดีตอนสายๆนะคะ วันนี้นะคะ มาตัดหญ้ากับตานะคะ ให้กับพังแม่เจ้าคุณพังแม่มะลินะคะ เต็มรถแล้วนะคะ สายนะคะวันนี้นะคะ <laughs> วันนี้นะคะ ยายกับตามาตัดหญ้านะคะ ตาไม่ได้ตัดนะคะ ตาก็แค่มาช่วยขับรถให้นะคะ ตาตัดหญ้าไม่ได้นะคะ วันนี้นะคะ มาเหมือนเดิมอีกแล้วนะคะฝนก็ตกนะคะ วันนี้นะคะ ก็ขอบพระคุณนะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่คุณพ่อทุกท่านเลยนะคะ ที่ท่านช่วย support นะคะ เติมคะแนนเลี้ยงคุณยายเจ้าคุณกับแม่มะลินะคะ ขอให้บุญกุศลนะคะ นำพาคุณแม่ฝน คุณแม่พิลาพร คุณแม่แดงนะคะ แล้วก็แม่แม่ใจดีใจบุญทุกท่านนะคะ คุณแม่แปมนะคะ แล้วก็แม่แม่ทุกท่านเลยนะคะ ที่ท่านช่วยเมตตานะคะ คุณแม่ดวงรัตน์คุณแม่วาสนานะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ยายไม่ได้เอ่ยนามนะคะ คุณพ่อใจดีนะคะ ที่ท่านเมตตานะคะ ท่านไม่ประสงค์ออกนามนะคะ มาเติมคะแนนนะคะ เลี้ยงคุณยายเจ้าคุณกับแม่มะลินะคะทำให้ช้างชราทั้งสองเชือกนะคะ ได้ทานทั้งผลไม้ต้นหญ้าอ่อนๆนะคะ ขอบพระคุณนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋าดูต้นหญ้าอ่อนๆนะคะวันนี้ดูต้นหญ้านะคะ ตาขับรถไปเลยตา หญ้าสวยๆงามๆนะคะ วันนี้นะคะ ก็ได้คะแนนแม่ๆทุกท่านเลยนะคะ ท่านเมตตาเข้ามาให้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋าฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นสะพานบุญให้กับคุณยายเจ้าคุณกับแม่มะลิด้วยนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ ก็หาค่าน้ำมันตัดหญ้าแล้วก็ หาค่าสับปะรดให้กับคุณยายนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ยายขอจบเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีทุกท่านจ้า ขอบพระคุณมากๆจ้า